สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Canva เพื่อการศึกษานะครับหรือว่าการยืนยันตัวตนนะครับลงทะเบียนเพื่อใช้ Canva เพื่อการศึกษาฟรีนะครับโดย เราจะใช้ บัญชีของ Google หรือของ Gmail นะครับในการลงทะเบียน นะครับเดี๋ยววิธีการยังไงไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ เข้ามาที่ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น Google Chrome นะครับ จากนั้นก็ ลงชื่อเข้าใช้ในบัญชีของ Google นะครับ ตอนนี้ผมลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณครูใช้ บัญชีอื่นก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนใน เว็บไซต์ของ Canva เนี่ย ตอนนี้เราสามารถทำได้ รวดเร็วขึ้นนะครับ หมายความว่า ทาง Canva เขาจะตรวจสอบ คุณสมบัตินี่ไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะครับแต่ก่อนประมาณ 2 วันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมลอง สมัครแล้วก็ยืนยันไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ประมาณ ไม่ถึง 30 นาทีนะครับ ก็ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่เว็บ Canva นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Canva จากนั้นก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Canva นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ แต่ว่าเมื่อสักครู่ ผมได้แนะนำแล้วก็ผมลงชื่อเข้าใช้ใน Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะถามว่า เราจะดำเนินการต่อด้วยอีเมลตัวนี้เลยไหมนะครับ ถ้าเป็นอีเมลเราก็สามารถคลิกตรงดำเนินการต่อในชื่อของเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้เข้าสมัครใช้งานตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีให้เลือกนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นบัญชีของ Google นะครับ อันนี้ผมมีแล้วนะครับผมก็ดำเนินการต่อเลย จากนั้นนะครับก็จะ มีระบบแจ้งขึ้นมาว่าให้ยืนยันตัวตนของเรานะครับเรายืนยัน ทีนี้ พอเรา ยืนยันเสร็จนะครับ แค่นี้ก็เป็นการลงทะเบียน กับ Canva เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เป็นแบบฟรีอยู่นะครับ สังเกตตรงนี้จะเป็นฟรีอยู่นะครับ ตรงนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เราต้อง เลือกนะครับใน ฐานะว่าเราเป็นครูนะครับ ในสิทธิ์ของครูว่าเราจะใช้บัตรข้าราชการหรือหนังสือรับรองจากทางโรงเรียนนะครับ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนเซ็นรับรองให้ก็สามารถแนบได้นะครับ อันนี้แต่เลือกผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ หลายท่านอาจจะกดผิดเป็นส่วนตัวหรือ นักเรียนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้ทีหลังนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นครู ตัวนี้ผมจะ ข้ามไปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นประถมศึกษามัธยมศึกษานะครับ โรงเรียนเก่า ผมจะข้ามไปก่อน สมมุติว่า บางท่านอาจจะลงชื่อเขาใช้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็น เป็นแบบฟรีอยู่นะครับเป็นส่วนตัวอยู่ นะครับ เราจะยืนยันตัวตนยังไงนะครับเพราะว่าบางท่านก็อาจจะใช้แบบฟรีอยู่นะครับหรือบางท่านอาจจะ เพิ่งจะลองสมัครหรือลองใช้นะครับ ก็พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับก็ไปที่ ตั้งค่าบัญชีนะครับรูปฟันเฟือง มุมขวานะครับ จากนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เมื่อกี้ที่เลือกไปถ้าเลือกผิดก็สามารถเลือกใหม่ได้นะครับเป็นครูนะครับ ทีนี้ ถัดมานะครับก็จะมาที่การเรียกเก็บเงินและแผนตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นปุ่มลงทะเบียนเพื่อการศึกษา Canva เพื่อการศึกษานะครับ ก็คลิกที่ลงทะเบียน เข้ามาเหมือนหน้าเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ เริ่มใช้งานนะครับใส่ชื่อนามสกุลอันนี้ให้เป็นภาษาไทย ที่มันตรงกับ ในบัตรของคุณครูนะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อโรงเรียนอันนี้ผมจะใช้บัตร โรงเรียนเดิมนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเองได้หรือเราจะค้นหาก็ได้นะครับอย่างเช่นบ้านน้ำเกลี้ยงหมู่ที่10เนี่ยผมพิมพ์หมู่10มันหาแล้วมันไม่เจอนะครับเราก็คลิกเพิ่มด้วยตนเองก็ได้นะครับตรงนี้ นะครับ จากนั้นก็ พอใส่ชื่อโรงเรียนเสร็จนะครับจากนั้นก็ที่อยู่เมื่อกี้ผม พิมพ์ไปละหมู่10อันนี้ไม่บังคับนะครับอพาร์ตเมนต์ห้องหรืออื่นๆนี่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเมืองก็คืออำเภอนะครับ ประเทศ เมืองอาจจะเป็นจังหวัดก็ได้นะครับเป็นจังหวัด นะครับหรืออำเภอก็ได้ นะครับลองใส่เป็นจังหวัด ทีนี้ก็ประเทศไทยนะครับจะอยู่ล่างๆหน่อยข้างล่างหน่อยนะครับเลื่อนลงมา รหัสไปรษณีย์ นะครับเว็บไซต์โรงเรียนไม่บังคับนะครับมาขอแค่นี้ก็ได้ นะครับ จากนั้นก็คลิกดำเนินการต่อนะครับ ระบบก็จะให้เราแนบไฟล์ คุณสามารถดูได้ว่าเอกสารอะไรบ้างที่ทาง Canva ที่ยอมรับนะครับก็มีบัตรประจำตัวสถานะการจ้างนะครับหรือใบรับรองคุณวุฒิต่างๆนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นบัตรข้าราชการนะครับคลิกปึ๊บแล้วก็ ไปหาบัตร ข้าราชการอันนี้คุณครูเอาโทรศัพท์ถ่ายหรือว่า สแกนนะครับเอาเฉพาะข้างหน้า ก็ได้นะครับ นี่นะครับผมก็แนบเข้าไปนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ส่งได้เลยนะครับ คลิกที่ส่งก็ระบบก็จะอัพขึ้นไป นะครับจากนั้นก็คลิกปุ่มเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เราอาจจะข้ามไปเลยก็ได้หรือคุณครูจะเลือกก็ได้นะครับว่าสอนวิชาอะไร ระดับ ประถม4 5 6อย่างเงี้ยมัธยมด้วยก็ได้เป็น7 8 9อย่างเงี้ยนะครับก็คลิกส่งได้เลย นะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเราได้ลงทะเบียนไปแล้วเพราะว่าปุ่มมันยังขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหมครับเราก็เข้าไปเช็คดูที่ อีเมลของเรานะครับอาจจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาก็ได้ผมคลิกที่ Gmail นะครับ ทีนี้เนี่ยครับก็จะมีอีเมลจาก Canva มานะครับเราได้รับใบสมัคร Canva เพื่อการศึกษาของคุณแล้วนะครับนี่ คลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเรายืนยันตัวตนไปแล้ว1รอบ อันนี้เราก็จะได้รับ1ฉบับแล้วนะครับจากนั้นก็รอ จนอีเมลจะเข้ามาอีกฉบับหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ผมสมัคร ลงทะเบียนไปตอนบ่าย 2:33 นะครับบ่าย 2:42 ก็ได้รับมาแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่ Canva เพื่อการศึกษาลองคลิกเข้าไปดูนะครับนี่ จากนั้น เราก็เข้าไปที่ Canva นะครับไปดูว่า ของเราเป็นบัญชีเพื่อการศึกษาหรือยังนะครับ อันนี้ผมยืนยันไปตอนบ่าย 2:30 นะครับบ่าย 2:40 ก็ได้ละนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Canva เพื่อการศึกษา อันนี้อาจจะข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ก็ มันจะมีตรงนี้นะครับเป็นชื่อโรงเรียนของเรา นะครับแล้วก็ขึ้นว่าการศึกษานะครับ ทีนี้ อันนี้คือเราสามารถใช้เพื่อการศึกษาได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าคุณครูอยากจะเปลี่ยนหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นชื่อเรานะครับก็สามารถทำได้นะครับไปที่ตั้งค่าบัญชีเพราะว่าตอนนี้เป็นชื่อโรงเรียนนะครับชื่อโรงเรียนอยู่นะครับ รายละเอียดชั้นเรียนนี่ มาที่รายละเอียดชั้นเรียนนะครับแล้วก็แก้ไขตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นชื่อเรานะครับ หรือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับนี่บันทึก ทีนี้กลับไปที่หน้าหลักดูนะครับ อันนี้ก็เวลาเราเข้ามาใหม่ๆมันก็จะขึ้นมา ถามเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับชื่อเราก็จะเปลี่ยนละ นะครับชื่อเราก็จะเปลี่ยนละ อันนี้ก็คือถือว่าเราสามารถใช้ Canva เพื่อการศึกษาได้แล้วนะครับ แต่ตัวเมื่อกี้ผมส่งไประบบกำลังเช็คอยู่นะครับตอนนี้ส่งไปตอนบ่าย 2:59 นะครับก็ น่าจะอีก ไม่นานนะครับไม่นาน นะครับ สำหรับการยืนยันตัวตนนะครับหรือลงทะเบียน Canva เพื่อการศึกษาก็มีขั้นตอน ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ